Life is you with just a little less team, and we are ninety-two. We're gonna have a good time, time, time with the Kahuna, Kahuna.
ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับพบกับโปเกมอนทีวีเกมเมอร์วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ครับ อยู่ในโหมด hardcore ไอเซิร์ฟนั้นผมก็ได้หายไปแล้ว ผมได้รีเซิร์ฟใหม่หมดเลย คุณก็เห็นว่าเซิร์ฟผมไม่มีอะไรเลย ผมเลยต้องมาเริ่มชีวิตใหม่ แต่วันนั้น แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมลง texture pack ลงหลายอย่างมาก แสงก็ลง texture pack ก็ลง สองอย่างเรียบร้อย lag อันนี้ผมก็ยังไม่ lag เอ๊ะ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะลองไปถอน texture pack ออก texture pack นี้ยังมันยังไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวค่อยถอน เอ๊ะ โอเคเราก็ต้องขุดไม้ไปเรื่อยๆ เออ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่อยู่ไปพัทยานะครับ โอเคนะครับ เราก็มา เออไม้ คราวนี้ต้องหาแกะ แกะ แกะ ผมอยากได้แบบตัวเองคืนมากเลย ไปกดผิดไปกดรีเซ็ตหมดเลย เซิร์ฟก็หาย โอ้ หาแกะก่อนละกัน อาหาร อ่าฉันรู้แล้วแก เจ้าวัวน้อย แกกลายเป็นของฉัน อ่า นี่เนื้อวัวใช่ไหมเนี่ย ถู โอ้ย เปิด อยากเจอแกะสักตัว ไอ้สองตัว เอ้ย หาทรายกัน เผื่อเจอทรายนะฮะ จะมาทำกระจก ทำบ้านไม้เลยดีกว่าไปละ แถวๆน้ำน่าจะมี ดูดิอาหารลดไปเยอะเลย แกะ อือหือ แกมาโผล่อะไรแถวนี้ อีกตัวมีไหม ข้างขออีกตัว ตัวสีอะไรก็ได้เอามาเหอะ ขอให้เป็นแกะอย่างเดียว เออ โอเคนะ แล้วก็ถึงทะเลถึงทรายแล้ว แล้วก็ขุดทรายแป๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ขั้นแรก ผม ผมก็เริ่มบอกว่าผมเปลี่ยน skin ใหม่ เดี๋ยวให้ดู skin ตอนปิดฉากนะใช้นะครับ skin ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้เอง สร้างไม่นานเอง เดี๋ยวค่อยสอนชี้จะเพจออก นั่นแหละ ชาม ดีนะที่โหลดที่แปลภาษามามันก็ไม่รู้เรื่องแน่ ดาบ เอ้ย ลืมไปไม้ ขวาน โอเค ต่อไปก็ หาแกะแป๊บนึง ไม่เจอแกะเลยเหรอ อะไรเนี่ย ไปหา ไปเผาก่อน ไปเอาไม้มา เวรกรรม อ่ะ ไปทางนู้นไปเอาหินก่อนนะครับ ผมจะได้เอาหิน โอ้โห มันมีปลาวาฬเลย มันมีปลาวาฬเลย โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สองแล้วสาม อืม ขออีกตัวได้ไหมอะแกะ จะได้แบบตื่นเร็วอะ ไม่ใช่แบบ ต้องรอเวลา เขาจะตายตอนไหน โอ้โห ไม่เอาอะ อย่างนั้นไม่ชอบ อันมัน hardcore เลยนะ ผมทำตายตั้งแต่คลิปแรกที่ดูแล้วจะแบบ อืม คือมาสติก นี่แท่งไม้ ฟาชาชาชา สร้างบ้านแป๊บนึงก่อน เฮ้ย อาหารก็นี่ก็ สำคัญสุด เอามาแบบเผา อันเนี้ยสามอันก็ถูกแล้ว เดี๋ยวก็ตัดไม้รอ ขุด ขุด เดี๋ยว โอเค แล้วก็ ขุดอย่างเดียวนะครับ ตัดไม้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัดไม้ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม โอ้โห ดีด้วย ดีเบย โอเคนะครับ ขุดอย่างเดียวนะครับ ขุดอย่างเดียวไม่เหลือครับ อือหือ เดี๋ยวถ่าน โอ้โห ถ่านอยากจะร้อง ไม่เผาให้หมดว่ะ ไม่ต้องมีกิน ขออีกต้นหนึ่ง ปึ๊บ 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 โอเค อยู่ดีเจอแกะ yes โคตรดีเลย ให้อยู่ดีเจอแกะ อือหือ พิธีก็เต็มเยี่ยม โอเค เริ่มสร้างบ้านกันเลยนะครับ โอเค บ้านเราไม่ต้องใหญ่มาก ปึ๊บ โอเค เอายังไงดีอะ บ้าน บ้าน บ้านที่แล้วก็ใหญ่ไปมั้ง ทางเข้าอยู่ทางนี้ดีกว่า ทำประตูสองครั้ง โอเคนะครับ เราก็มาถึงนี่แล้วนะครับ โอ้โห ไป อย่าเพิ่งมืดนะเฟ้ย เย้ ดีมาก เราทำคะแนนให้สูงไม่ใช่ แล้วก็เหมือนเดิม อือหือ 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 อือ ได้มาสามสิบสองอัน ปึ๊บ โอเคนะครับ อืม สองชั้นเนาะ อีก เนี่ย ประมาณเนี้ย ไม่มีซอมบี้มาเนี่ย นอกจากแมงมุมอ่ะ มันปีนขึ้นหลังคา เราก็ต้องเตรียมดาบอาวุธไว้พร้อมๆอ่ะ โอ้ย เวรกรรมแล้วตัดไม้ด่วน อ้าว เดี๋ยวนะ เราต้องตามหาแกะด่วนเลยอะ เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ไม่เจอแกะเลย อยากเล่นเซิร์ฟที่แล้ว แต่เล่นแมปของตัวเองเมื่อกี้ เสียใจสุดๆ อืม แกะไปไหนกันหมด ไก่ ไก่จ้า อ่ะ โหย กือ โอ้ ฆ่าไก่เลยแล้วเว้ย เจอแกะข้าจะฆ่ามัน แกทำให้ฉันไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอน ขุดแป๊บ อือหือ กดแกะอยู่ อือหือ โอเคนะ แล้วก็ขุดไม้ไปเรื่อยๆ ยังไม่ผ่านคืนนึงเลย โอเคนะครับ นี่ก็ part ใหม่นะครับ part หนึ่งครับ โอเคนะ part หนึ่งเนี่ย โอ้โห เวรกรรมแล้ว ตุ๊ยังไม่อยากตายเว้ย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าตอนกลางคืนจะผ่านไปยังไง ติดตามชมกันด้วยจ้า อือหือ อุ้ยเร็วๆมืดแล้วเว้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไง มันมืดมองไม่เห็น ไม่น่าลงไอ้นั่นเลย สวยแล้วไง โอ้ โอเคนะครับ เราก็ต้องเอาทอร์ชก่อนนะครับ งั้นมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห มืดจริงๆ ขุดไป งั้นไม่รอดแน่ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ ประตูนี้อย่างเดียว เดี๋ยว มีคนละไม้แน่เลย ช่างมันเนี่ยคอยไป ไม่เป็นไร โอเค ค่ำคืนนี้ ยังมีอยู่จริง โอเคนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย แล้วก็แชร์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ นี่ครับ skin ใหม่ นี่ฮะ เป็นไง ไม่สวยเลย นี่เห็นไหม ไม่สวยเลย ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมคิดชื่อกัน